ในช่วงของการแข่งขันตอนนี้นะครับ เท่าที่ผมสังเกตนะในการที่หาฮีโร่แก้ทางเนี่ย Maloch นะครับก็เหมือนจะเห็นบ่อยมากๆนะครับในการที่หยิบเอามาแก้ทางทาชีนะครับ และก็ทำให้เขาเนี่ย ปาดทะลุโล่นะอะไรประมาณนั้นนะก็จะเป็นยังไงก็พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ แนะนำพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์ไว้วางใจที่สุดในตอนนี้ การันตีผู้ใช้งานมากกว่า สามแสน คน สะดวกรวดเร็วใช้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลย โปรโมชั่นนะโค้ดคนดูช่อง Pannawat นะครับฝากด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนเอาไปลดได้อีกนะ เปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นครับ ใครกำลังมองหา ดี RoV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด มี ไอ ดี ให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ การันตีผู้ติดตามกว่า สองแสน คน ชื่อเพจใต้คลิปครับผม เกมนี้เราหยิบ Maloch มาค่อนข้างคุ้มนะ เพราะว่าปาดทะลุโล่ได้สองตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทาจินะครับแล้วก็ไบลอนนะครับ ไบลอนนี่คือโล่จาก ulti นะ ก็จะปาดทะลุไปเลยนะด้วย true damage ของเรานะครับ มาดิ มาดิ ต้นเกมสู้ไม่ได้หรอกผมว่าไบลอนมันแรงกว่านะเอ้ยเพื่อนมาเติมครับช็อตนี้ผมก็กล้าที่จะเทนะ ไปดิ โอเคครับ อย่างนี้น่าจะหนียากเลยนะ ออกขึ้นบนเขาน่าจะกลับมาสวนผมนะ อุ๊ย เพื่อนเตะเข้าป้อมครับ โอเคเพื่อนสวยเลย โหจริงอ่ะไบลอนเนี่ยมาแรงมากนะครับ ในซีซั่นนี้นะ มันเล่นต้นเกมได้โหดอ่ะผมว่านะ แล้วก็ใน teamfight อ่ะ ถ้าแบบ วิ่งเข้าไปเปิดก่อนให้เพื่อนเนี่ย แล้วแบบ ulti เนี่ย โอ้โห คือจะไปจ่าย damage ใส่ไบลอนก็ไม่ได้ คือเกาะ คือโล่มันเยอะมากนะ อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับ ถ้าเราแบบ ไม่มีตัว เล่น true damage ใส่เนี่ย โอ้โห บอกเลยว่า จะไปตีจะไปจ่าย skill ใส่มันเนี่ย บอกเลยว่าใช้เวลาค่อนข้างนานมากๆครับ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ไบลอนเนี่ยเขากำลังมาแรงในตำแหน่ง offlane มากๆครับตอนนี้ครับ ซึ่งเกมนี้เราก็มี Maloch เนี่ยในการแก้ทาง ตัว meta นะครับ หลายๆตัวด้วย ไม่ว่าจะเป็นตาเจไบลอนนะเหมือนเดิมเลย เพื่อนจะได้เหรอ ได้ผมดูดก่อเปิดนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถอยออกมาแล้วช็อกเข้าไปครับ เพื่อนไถออกมาครับ แต่ดูเหมือนว่าจะอึดเหลือเกินนะ ได้เพื่อนสวย โอ้โห แต่ก็น่าจะแลกกันไปครับ ถ้าประเมินจากตรงนี้ก็ไม่คุ้มนะ อุ๊ย โอ้โห เดี๋ยวนะลิเลียมาไงเนี่ย ผมนึกว่าเขาเดินไปเติมมังกรเนี่ย ก็เลยไม่ได้รีบออกนะ damage แบบต้นเกมผมก็ไม่ได้แรงหนักหน่วงอะไรมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นการได้ที่พลาดนิดนึงนะ แต่ในเลนเขาน่าจะฆ่าผมไม่ตุยนะ แต่ก็หยอกๆกันไปครับในเลนก็ไม่ได้กะเอามาเล่นแบบหนึ่งๆกันอยู่แล้วนะ เกมนี้เราเล่นใน teamfight นะทั้งคู่เนี่ยครับ โอ้โห โหแรงนะเนี่ย นี่ขนาดดูดก่อเนี่ย แต่ข้อเสียเนี่ยคือจะเป็นการที่แบบเดินเติมช้ามากๆนะ Maloch นะครับเคลียร์เลนช้านิดนึงนะ ต้องพยายามเล่นแบบจังหวะสี่หนึ่งนะแบบว่าให้ป่ามาแยกดันอะไรเงี้ยแต่ว่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เกมนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะนะ เพราะว่าป่าเราเนี่ยก็เป็นตัวประประเภทที่แบบเน้นเล่น teamfight นะ โอ้โห
โจมตี
แต่ก็จะพยายามแบบหาจังหวะนะครับไปเติมเพื่อนให้ได้
มาหลอก โจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพื่อนมาเติมอีกแล้วครับเหมือนจะมาแก๊งล่างบ่อยเนี่ยโอเคเขาน่าจะรู้นะ แต่เกมนี้เรามี combo กับดอเรียด้วยนะครับก็บอกเลยว่าช็อกสองรอบก็น่าจะแบบทะลุโล่นะได้ค่อนข้างดีมากๆเลย อุ้ยโอ้โหดูดเกาะไม่ทันครับ โดนเล่นทีเผลอ เนี่ยเขาก็จะต่อผมไปเรื่อยนะผมก็เจ็บนะเอาจริงอะ ข้างบนมีไฟว่ะผม warp ได้ปะวะ ใช่ครับจริงๆถ้าแนะนำจะให้เอา Maloch มา offlane จริงเนี่ยก็ต้องเป็นป่าแยกดันที่แบบโหดๆนะแล้วก็ให้เขาแยกดันนะเราก็ไปฟอร์แบบว่าเล่นเล่นเลนกลางอะไรเงี้ยหรือว่ารอเติมเพื่อนนะ มันคือมันจะโหดมากๆนะครับ แต่ถ้าเกมเนี้ยดูจาก การเล่นแล้วเนี่ยผมก็น่าจะไม่โดนทำเลนอะไรมากนะเพราะว่า
ถูกส่งออกไป
คือเล่นมาจะห้าทีแล้วก็ยังไม่เห็นป่าฝั่งตรงข้ามนะครับที่จะมา gank เลยนะ ก็ไม่เป็นไรครับคือ Maloch เราฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยๆได้นะแต่ว่าไบรอนเนี่ยต้องแบบพยายามไปเล่นต้นเกมนะเพราะว่าตัวเขาโหดมากๆเลยครับ ซึ่งมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ไบรอนไม่ได้เติมนะก็จะ ลดเวลาเรื่อยๆนะส่วนมาลอดของผมเนี่ยก็ได้ฟาร์มเรื่อยๆนะครับก็จะทำให้แบบ สามารถ ไปเล่นใน teamfight ในช่วง late game ได้ค่อนข้างดีนะ ช็อกไปไม่น่าทันว่ะ สวยแล้วไง ผมต้อง warp บนว่ะเพื่อนมาช่วยวิ่งมาทางนี้ได้เนี่ย มาแล้วจ้า ช็อกช่วยเพื่อนไปครับ อุ้ย ได้อยู่นะ เขาเรียกครับเราต้องดึงมาดึงมาก่อนเนี่ย โอเค เติมช้าไม่เป็นไรครับเรามีแท่น warp นะ <laughs> ป้อมนี้ผมน่าจะต้องปล่อยแล้วนะ
ของเราถูกโจมตี พุ่มไม้ด้วย
เราจะต้องเล่นเป็นสายแบบกึ่ง tank full damage ไปด้วยนะเพราะว่ามันจะแบบได้ยืนได้ด้วยนะขึ้น Maloch ที่เป็น full damage มันก็อาจจะโดนแบบ damage แรงเนี่ยมันอาจจะปาดไม่ทันอะไรเงี้ย โอเคนะครับเนี่ยมันภาพมันจะประมาณนี้นะแบบให้เพื่อนแยกดันได้ครับ แล้วเรามาเล่น teamfight เนี่ยมันก็จะแกร่งมากนะ ศึกชิงมังกรตรงนี้ครับเอ้ผมช็อกได้เนี่ยตรงนี้มุมเนี้ยเพื่อนดูหน่อย ผมต้องการดอเรียอยู่ใกล้นะก็จะได้เรียนตีนะครับช็อกไปแล้วครับเปิดได้เพื่อนนะโอ้กดล้างครับแต่ปาดโดนะเอ้ยเอ้ย ได้ครับช็อกอีกรอบนึงครับ สวยมากเพื่อน ฟิกตามเลยเอาสองนะช็อตนี้คุ้มเลยโอเค สวยมากครับโคตรแกร่งอ่ะนะครับ teamfight นะช่วงต้นน่ะ ก็โดดสองรอบไงเอาจริงเนี่ยผมกดปาดไม่ออกนะเพราะว่าอะไรเพราะผมโดนใบนะทุกคนจริงๆผมกดปาดไปแล้วนะเว้ยไม่งั้นมันจะสวยกว่านี้นะ <laughs> โอ้โหลูอี้แบบใบผมนี่กดกด skill ไม่ออกเลยครับ อย่างแรกคือโดนใบอย่างที่สองคือน่าจะแบบกดแล้วไม่ไปอะไรเงี้ย <laughs> เอ้ยช็อกได้อีกรอบแล้วเนี่ย เพื่อนมุมนี้ได้เลย ปึ๊บ ช็อกเพื่อป้อมกลางครับอ่าเรียบร้อยครับ ไบรอนก็ จริงๆก็เรามาแก้ทางไบรอนได้เลยนะแต่ว่าอาจจะ อาจจะแบบในเลนอะสู้ยากนิดนึงแต่ว่าถ้าแบบในเรื่องของการเอามาปาดแบบ แก้ทางแบบ เกาะพวกโล่เนี่ยโอ้โหมาลอดนี่ เจ๋งเลยนะอุ้ย โหต่อยโดนงี้ช็อกให้เลยเพื่อนอุ้ยปาดสวยๆเลยตรงเนี้ยโอ้โหลงไปทันนะเอ้ยกลับมา เฮ้ยเพื่อนดีปะเนี่ยโอ้โหสวยแล้วไง ไม่น่าฝืนเลยว่ะ ไปเลยเพื่อนผมน่าจะไม่รอดเลย ช็อกก็ไม่มีอ่ะตอนเนี้ย โอ้โหเขามาเติมก๊อกสองเนี่ย ต้องรอแบบว่าดาบแดงเนี่ยผมถึงจะปาดแบบทะลุโล่ให้มันแบบแรงๆนะ ประมาณครึ่งหลอดเนี่ยก็ปาดล่วงแล้วนะถ้าแบบไม่กดดาบใหม่เดอะเมเชอร์อะไรเงี้ย แค่ผมขึ้นเลยแล้วกันนะครับ เจาะกลางกันต่อครับตรงนี้แต่น่าจะได้เพราะว่าเลือดป้อมก็ไม่ได้เยอะมากนะ ใจเย็นนะครับ เวลาเล่นมาลอดครับอย่าเพิ่งช็อกนะถ้าแบบเพื่อนอยู่ไกลนะอ่ะเพื่อนกำลังมาครับ ช็อกไปเลยนะ เพื่อนอุ้ยสวยเลยเพื่อนโอ้โหตามน้ำไม่น้อย โอ้โหตรงนี้ โอ้ยเอา โอ้เพื่อนโดนข้างหลังครับโอ้โหลูอี้เล่นสองรอบเหรอ ไอ้ผมนึกว่า teamfight เราแบบ เราชนะนะเมื่อกี้ <laughs> โอ้แต่ว่าเพื่อนโดนข้างหลังกันหมดเลยเหรอ เสียดายอะผมอุตส่าห์แบบ ช็อกสวยนะจังหวะแรกครับแต่ว่าไม่เพียงพอครับ รอดาบแดงรอดาบแดงครับรอดาบแดงนะ ให้เขาแบบ เล่นกันเยอะไปก่อนเนี่ยได้ดาบแดงเมื่อไหร่เจอกันครับทูดเมจ คูณสอง ผมออกรถกูดาวมาช่วยนิดนึงไงเผื่อแบบว่าได้ออกแบบ ฟัดเขตด้วยนะเอามาสโลว์ครับ ปึ๊บ สิบนาทีตรงนี้ก็พยายามควานหาแบบ ดาบแดงให้ไวครับก่อนที่จะ เอ่อโดนเล่นไปเยอะกว่านี้นะ <laughs> คือถ้าได้ดาบแดงเนี่ยใน team fight เนี่ยมันจะเห็นจังหวะในการเล่นเนี่ยชัดเจนมากๆครับในการที่เราจะช็อกปาดแต่ละทีนะ เล่นได้เพื่อน ลงลงหลุมทันนะ เอ้ยเขาเรียกอีกรอบนึง ผมไม่กล้าช็อกป่ะ เพื่อนไก่นะจริงๆก็นั่นแหละนะครับเทคนิคการเล่น Maloch จริงๆเนี่ยก็พยายามดูเพื่อนนะ ที่อยู่กันแค่สองคนอย่างเงี้ยก็ใจเย็นแล้วกันเพราะช็อกไปแล้วเนี่ยก็ คือหมด skill แล้วอะ <laughs> ไม่มี skill ที่จะหนีแล้วนะ เอ้ย ผมมีคนโดดเปิดมาตรงนี้เลยเหรอไม่นึกว่าจะเล่นครับ เอาวะเพื่อน อุ้ย slow โอ้โดนตันเบรกจังหวะครับคือผมนั่นแหละนะครับคือ ถ้าชัวร์ก็ค่อยช็อกนะคือเขามีหลุมหลุมลูอี้ไงเขาลงไปได้ครับ ขึ้นต่อไหมหรือยังไง คือถ้าขึ้นบ้านนะผมก็ต้องโถมให้เพื่อนนะแบบว่าหาจังหวะในการเล่นแบบเอ้ยปาดไม่โดนนะครับเขาอันติโดดหลบนะ ต้องต้องแม็กให้เพื่อนนะครับ ถ้าอยากชนะไฟท์อะแบบว่าอยากขึ้นบ้านได้อะ เพราะว่าไม่นั้นไม่งั้นเราก็มีโอกาสที่แบบขึ้นบ้านไม่ได้เนี่ย เนี่ยข้างล่างนี่เพื่อนเอาปะ รอดูจังหวะอยู่นะครับ แต่อาจจะกลับไปเอาของได้เอาจริงอะ โอ้โห เอ้ยเขาเรียกแล้ว เอ้ยล่วงมาเนี่ยโอ้โหลงทันครับ กลับมาใหม่อีกรอบนึง ยังไงเราได้บนไปแล้วครับข้างบน สวยครับ จากการยื้อข้างล่างเราตรงนี้ครับทำให้เบลโลเนี่ยได้ป้อมข้างบนไปเนี่ย เรากลับมาของดีกว่าผมว่าขึ้นขึ้นของตัวนี้ได้เว้ย แต่ถ้าสอง buff อาจจะดีมากครับ damage เราก็จะได้รุนแรงขึ้นเนี่ย โอเค ร้อยดาวบวก Maloch ก็เล่นยากอยู่นะครับ ก็มาเล่นในช่วงท้ายซีแล้วกันนะ ก็จะ re-rank กันแล้วนะใคร rank ไหนกันบ้างสามารถคอมเมนต์บอกได้ สอง buff ไหมสอง buff ไหมหรือยังไง โอ้ยเพื่อนโดนไล่อีกแล้ววะเฮ้ยทาเชียนติดไปแล้วเนี่ยหรือเปล่า โอเคนะครับเรารอจังหวะในการทำ wave ขึ้นบ้านสาม wave ตรงนี้ครับนี่ครับเราก็พยายามมาเล่นโซนกลางนะเราก็อาจจะไม่ต้องไปแยกดันนะ ปล่อยให้ป่าเนี่ยไปเล่นก็ได้ครับ มาเพื่อนข้างล่างเนี่ย คือตอนนี้รอจังหวะในการช็อค แทบจะอดใจไม่ไหวแล้วนะ <laughs> ปึ๊บ พอไหม ไปแล้วจ้าโดดครั้งแรกครับ ต่อต่อครับไอ้สวย อย่างนี้โอ้โห ไอ้ดาบแดงผมมาไม่ทันเว้ยแต่ได้อยู่โอ้โห หมดเลย สวยมากไอ้บ้านเลยเพื่อนโอ้โหช็อกสองรอบครับนี่ปะเห็นปะ นี่คือแบบ มีโล่แค่ไหนคือ Maloch เมื่อกี้ช็อกปาดหมดเลยนะหายหมดเลยอะ นี่ขนาดแบบผมผม ได้ดาบแดงไม่ทันนะทุกคนลองคิดสภาพแบบ ผมได้ดาบแดงอะแล้วช็อกปาดช็อตท้ายเมื่อกี้ <laughs> โคตรเวอร์นะโอ้โหไม่แปลกใจนะที่เขามาแก้ทางแบบ พวกทาชิอะไรกันนะแบบ มันปาดโหดจริงครับทำให้ทาชิไม่ได้เล่นเลยนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมครับ Maloch offlane นะก็ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ